เรียนคณะกรรมการประเมิน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ obec awards ปีการศึกษา 2564 รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ข้าพเจ้านางศิริยาขวัญล้อม ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดประตูเขียน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน ยึดหลักในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม ข้าพเจ้าทำงานด้วยความทุ่มเท อุทิศตน เต็มที่กับงาน รักษา ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้ ประพฤติและปฏิบัติตนอันเป็นตัวอย่างแก่บุคคลทั่วไป การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะด้าน องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ายึดหลักประชาธิปไตย ให้ความสำคัญต่อนักเรียนเท่าเทียมกัน ให้ความเสมอภาค ให้อิสระ ให้โอกาสแก่ทุกคนในการแสดงความคิดเห็น ยินดีรับฟังความเห็นของทุกคน ฝึกให้นักเรียนปฏิบัติตนตามสิทธิหน้าที่ รู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น ให้รู้จักการอยู่ร่วมกันอย่างประชาธิปไตย ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าใช้เทคนิคการเสริมแรงที่เหมาะสมเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม การให้ทำงานเป็นกลุ่มจะช่วยให้นักเรียนรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น การวางแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียน คัดกรองนักเรียนรายบุคคล จัดทำหลักสูตร ปรับปรุงหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนจัดการเรียนรู้ โดยกำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความหลากหลาย บูรณาการเทคโนโลยี องค์ประกอบที่ 2 การจัดการชั้นเรียนและการวัดผลประเมินผล ข้าพเจ้าได้ติดตามพฤติกรรมของนักเรียนอยู่เป็นประจำและต่อเนื่อง โดยได้ศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลประวัตินักเรียน ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนในชั้นเรียน เน้นให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดเวลา โดยการกระตุ้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัติและอภิปรายผล ข้าพเจ้ากำหนดระเบียบวินัยในการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ มีทักษะในการดึงความสนใจของผู้เรียน จัดสถานที่อำนวยความสะดวกต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดมุมสำหรับให้นักเรียนศึกษาค้นคว้า และมีบริการ Wi-Fi ประจำห้องเรียน มีแหล่งเรียนรู้ มุมอ่านหนังสือ มุมแฟ้มจัดเก็บผลงานผู้เรียน จัดสื่ออุปกรณ์สอดคล้องกับกิจกรรม ในการวัดผลประเมินผล ข้าพเจ้าได้ประเมินเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การงานอาชีพ เพื่อให้ค้นพบความสามารถ ความถนัดและความสนใจของตนเอง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างพอเพียงและมีความสุข ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์100%นักเรียนได้รับการอบรมคุณธรรม จริยธรรม และโครงงานคุณธรรม สพฐ จากการที่ข้าพเจ้าได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความสามัคคี มีคุณธรรม ประพฤติตนเป็นเด็กดี จนทำให้นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีสงขลา เนื่องในโอกาสวันเด็กประจำปี 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2562 นักเรียนได้รับรางวัลชมเชย การประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้าน และการแสดงพื้นบ้านพุทธศักราช 2565 ในงานรวมศิลป์แผ่นดินสยาม การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนได้นำเสนอโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้นำเสนอกิจกรรมรำมโนราแก่ชุมชน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาจิต ข้าพเจ้าช่วยงานบุญของวัดไม่ขาดสาย ทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ข้าพเจ้านำความรู้ไปประยุกต์และพัฒนางานของตนเอง ให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานและชุมชน ปฏิบัติหน้าที่โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามศักยภาพ โดยข้าพเจ้ามุ่งเน้นกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้ระบบ PDCA ข้าพเจ้านำผลการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น สอนกิจกรรมโครงงานคุณธรรม และโครงงานอาชีพ กิจกรรมตลาดนัดทักษะชีวิต ฝึกโครงงานอาชีพให้นักเรียน ข้าพเจ้าได้พัฒนานวัตกรรมเรื่อง การพัฒนาความเชื่อมั่นในตนเองของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยการจัดกิจกรรมเกมละเล่นด้วยกระบวนการกลุ่ม ส่งผลให้นักเรียนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้น รู้จักคิดเป็น ทำเป็น ตลอดจนสามารถนำความเชื่อมั่นในตนเองไปแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้ มีความสามารถในการแสดงออก กล้าพูด กล้าถาม กล้าตอบ กล้าตัดสินใจ ที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมั่นใจ รวมถึงการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางอย่างมั่นใจ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสังคมได้อย่างเหมาะสมและมีความสุข ข้าพเจ้าได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ พัฒนาศักยภาพ ตามความสามารถและความถนัดของตนเอง คือมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และจัดทำข้อมูลของนักเรียนอย่างครบถ้วน และมีการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล แสวงหาภาคีเครือข่ายในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้เรียนดีขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมิน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ obec awards ปีการศึกษา 2560